สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยนะผมร้าน Arm probike นะครับผม ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับวันนี้พามารีวิวนะครับผม ค่าย Ducati นะครับผมเป็น Monster 821 Performance นะ มา คันนี้ก็มาพร้อมท่อมีท่อเทอร์มีให้นะครับผมของแต่งเยอะมากคันนี้ ไล่มาเลยครับแล้วก็ กันล้มกลาง Evotech นะครับผม อันนี้ครับมีอกล่างแท้นะครับเป็นของ 1,200 แล้วก็ มีกาดหม้อน้ำครับผม Evotech นะแล้วก็ชิวหน้าเบิกใหม่นะครับเป็นหมื่นเลยนะ มาแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้า LED ครับ แถมว่ามี มือเบรก Brembo อิตาลีนะครับผมของแท้นะครับ พร้อมกระปุกน้ำมันเบรกนะ ฝั่งนี้ก็มีการล้มครับผม Evotech มา โซ่สเตอร์ครับผม โซ่ดำหมุดทองพร้อมยางเพิ่งเปลี่ยนมานะ แล้วก็มี ท้ายสั้นครับ DNA ครับผมพร้อมไฟเลี้ยวหลังแต่งนะ มา แล้วก็มีข้อเบาะมาให้นะ มีการลื่นแล้วก็มีคาร์บอนครอบถังนะของวูด พร้อมคันนี้แฮนด์แต่งด้วยนะสีดำครับผม ไมล์วิ่ง 37,000 นะ พาไปชมเสียงท่อกัน พอมากครับ มา สำหรับท่านใดหาอยู่นะครับผม Monster 821 นะครับผมปี 2018 นะคันนี้เลยของแต่งแน่นมากครับผมมีครบทุกอย่างพร้อมออกทริปเลยครับก็วันนี้จบการรีวิวเพียงนี้ครับสวัสดีครับ